ลีน่าจังฝากข้อความถึงอั้มพัชราภาลั่นเชื่อแม่นะควรทำแบบนี้ ยุติความสัมพันธ์กันแล้วตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมาระหว่าง อั้มพัชราภาชัยเชื้อ และไฮโซภพประธานวงพรประภา โดยไฮโซภพยืนยันไม่มีเรื่องของมือที่สามเป็นเหตุผลของคนสองคน และหลายคนรอสาวอั้มออกมาเปิดใจถึงประเด็นใหญ่นี้ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ล่าสุดลีน่าจังได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นข้างต้น ผ่านไลฟ์สดในเพจข่าวโหดโดยบอกว่า ถ้าอั้มดูแม่อยู่กับพี่เอศุภชัย ถ้าคิดได้ก็กลับไปคืนดีกันจัดพิธีแต่งงานเลยจดทะเบียนสมรสเลย มีลูกได้เลยเพราะอั้ม 44 แล้ว มีลูกได้อีก 5 ปีประจำเดือนก็หมดอั้มคิดดีๆแล้วไฮโซภพเขาดี เขารักอั้มจริงๆอะเขาให้เกียรติอั้มรวยด้วยหายาก 1 ใน 10 ล้านของผู้ชายอั้มคิดดีๆนะยกหูคืนดีกัน แต่งงานจดทะเบียนสมรสมีลูกเลยเชื่อแม่สิอั้มนี่1 ใน 10 ล้านนะอั้ม คนเราอยู่กันนานๆก็มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่ชีวิตคู่คือการให้อภัยกันให้อภัยเท่านั้น เพราะเขาเป็นคนดี เสียดายความทะนุถนอมมา 5 ปีอั้มไปคิดดีๆเลยนะเราจะเป็นนางเอกจนตายเป็นไปไม่ได้ ชีวิตคู่นะอั้มคือการให้อภัยเชื่อแม่สิแล้วไฮโซภพมีแต่ผู้หญิงอยากได้จริงที่มีแต่คนจะมาจีบอั้ม แต่ไฮโซภพเหมาะคู่กับอั้มที่สุด